สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโตตี้ค่ะ
เอมมี่ค่ะ ชมพี่ค่ะ
โรสซี่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิจัยนะคะ การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเรื่อง
เครื่อง
ดื่มสมุน
ไพรค่ะ
ค่ะ ค่ะไปดูบทที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า บทที่หนึ่งนะคะ ที่มาและความสำคัญค่ะ สมุนไพรนับเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าแก่การอนุรักษ์เพราะว่ามีคุณค่าทางวัฒนธรรมและก็สุขภาพของประชาชนในประเทศนะคะ เป็นสิ่งที่คุ้นเคยกับคนไทยมานานแล้ว ทั้งในด้านที่เป็นยาบำบัดรักษาโรคและก็เป็นอาหาร และบางส่วนนะคะก็ใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางนะคะ แม้ว่าในบางช่วงที่ผ่านมาความสนใจที่จะใช้สมุนไพรอาจลดลงไปบ้าง แต่ในปัจจุบันสมุนไพรกลับได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยจะเห็นได้จากที่รัฐบาล โดยกระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนให้ประชากรปลูกสมุนไพรภายในหมู่บ้าน เพื่อใช้รักษาตนเอง แล้วก็สนับสนุนให้มีการนำสมุนไพรใช้รักษาอาการผู้ป่วยในโรงพยาบาลชุมชนนะคะ จึงนับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ประชาชนจะให้ความสนใจใช้สมุนไพรกันอย่างจริงจัง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ และก็ประหยัดรายจ่ายของครอบครัวในการซื้อยาแผนปัจจุบันมาใช้ อีกทั้งจะเป็นการช่วยประเทศในการลดดุลการค้าที่จะต้องสั่งซื้อยาจากต่างประเทศมาใช้ได้อย่างมากอีกด้วยค่ะ และก็โดยส่วนตัวนะคะ ผู้วิจัยนะคะเป็นคนในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี จากสภาพปัจจุบันจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดที่ใหญ่ในภาคตะวันออก ซึ่งเป็นซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ทางการเกษตรมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพร ฉะนั้นพืชสมุนไพรก็จะมากขึ้นด้วย แต่ด้วยวิถีชีวิตหรือว่าคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในเขตภาคตะวันออก เป็นเขตที่มีการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวและก็อุตสาหกรรม มีแรงงานหลายชนชั้น และก็ไม่มีการนำทรัพยากรทางพืชหรือว่าผลไม้ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นของตน นำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชนเท่าใดนัก ในฐานะที่ผู้วิจัยเป็นบุคคลในท้องถิ่นนั้น และมีความเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตร เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้มีการใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด จึงมีความสนใจในเรื่องการทำเครื่องดื่มสมุนไพร อันเป็นการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็ทรัพยากรในท้องถิ่น มาพัฒนาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็เพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นในเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ให้มีคุณภาพตามที่กำหนดค่ะ ความสำคัญนะคะ ถ้า การวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะทำให้ได้หลักสูตรสถานศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เครื่องดื่มสมุนไพรที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เป็นแนวทางในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆของโรงเรียนที่มีความสนใจในหลักสูตรนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแนวทางสำหรับคุณครูผู้สอน ครูวิชาการ ผู้บริหาร และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เป็นแนวทางสำหรับการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน แล้วก็สามารถนำความรู้ที่เรียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นแนวทางในการพัฒนาให้นักเรียนมีนิสัยในการรักการทำงาน และก็มีนิสัยที่ดีในการทำงานอันเป็นการปูพื้นฐานในการทำงานในอนาคตให้แก่นักเรียนค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ งานวิจัยนี้นะคะมีขอบเขตที่กำหนดไว้ก็คือขอบเขตเนื้อหาสาระการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นสาระหลักสูตรท้องถิ่นในกลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มตัวอย่างก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนระยะเวลาในการทดลองก็คือในภาคเรียนที่ สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะเราก็มาพบกับบทที่สองนะคะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ผู้ผู้วิจัยในการค้นคว้าเอกสารงานวิจัย ที่เกี่ยวข้อง ข้อหนึ่ง ความรู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเกี่ยวกับหลักสูตรนะคะ การพัฒนาหลักสูตร สาม การประเมินหลักสูตรแบบคุยซองนะคะ สี่ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้งานการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ค่ะ การวัดและการประเมินผลตามสภาพจริงนะคะ การสร้างและการใช้ข้อสอบแบบเลือกตอบ เครื่องมือวัดด้านวิสัยและทักษะวิสัยนะคะ ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร การประกอบเครื่องดื่มสมุนไพร และสุดท้ายงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ วิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ คือคุณรัตนาบัวสดนะคะ ได้ทำงานวิจัยเรื่อง การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ค่ะ และคุณวิทยาแสนงามได้ทำงานวิจัยเรื่องการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นการสานมวยค่ะ
สำหรับบทที่สามนะคะ วิธีดำเนินการวิจัย การวิจัยนี้เป็นการวิจัยเพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน และเป็นการอนุรักษ์และใช้วัฒนธรรมและทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและท้องถิ่นมากที่สุด ผู้วิจัยได้ประยุกต์กระบวนการพัฒนาหลักสูตร โดยใช้วิธีการดำเนินการวิจัยดังต่อไปนี้ค่ะ ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน จัดทำเอกสารหลักสูตร ตรวจสอบคุณภาพหลักสูตร นำหลักสูตรไปทดลองใช้ ปรับปรุงแก้ไขหลักสูตร การศึกษาข้อมูลพื้นฐาน การดำเนินงานในขั้นตอนนี้เป็นการศึกษาเพื่อจัดเตรียมข้อมูลที่จำเป็นในการทำสาระของหลักสูตร โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สำรวจความต้องการเกี่ยวกับการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ศึกษาหลักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศึกษาความพร้อมของสถานศึกษาในการประกอบน้ำสมุนไพร การจัดทำเอกสารหลักสูตร หลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ การกำหนดโครงสร้างของหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพร ศึกษาผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง กำหนดเนื้อหา กำหนดเวลาเรียน จัดทำคำอภิปรายรายวิชา จัดทำหน่วยการเรียนรู้
ครับสำหรับบทที่สี่นะครับผลการวิจัย หลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นผ่านกระบวนการหาคุณภาพก่อนนำไปทดลอง โดยใช้ประเมินคุณภาพ โดยใช้เทคนิคปุยซอง และการทดการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาหลักสูตร เชื่อมั่นได้ว่าเป็นหลักสูตรที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไปใช้จัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนบรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรได้ และผลจากการนำหลักสูตรท้องถิ่นไปจัดการเรียนการสอนกับกลุ่มตัวอย่างนะครับ โดยภาพรวมแล้วประสบความสำเร็จกล่าวคือครับ นักเรียนที่ได้เรียนเรื่องราวของเครื่องดื่มสมุนไพรตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้วิจัยพัฒนาขึ้น จากผลการทดลองใช้หลักสูตรนี้แสดงให้เห็นว่าหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นนั้นเป็นหลักสูตรที่มีคุณภาพ
ครับสำหรับบทที่ห้านะครับสรุปผลและอภิปรายผลนะครับ จากการวิจัยนะครับผู้วิจัยได้สรุปผลและอภิปรายผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตามลำดับหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับก็คือเพื่อการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับให้มีคุณภาพตามกำหนด สองก็คือวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับตามขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือการศึกษาข้อมูลพื้นฐานนะครับโดยการสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างนะครับและการสำรวจข้อมูลนะครับต้องการความต้องการของท้องถิ่นครับในการจัดทำสาระหลักสูตรท้องถิ่นนะครับต่อไปก็คือการจัดทำเอกสารหลักสูตรนะครับโดยโดยการวิเคราะห์นะครับความสัมพันธ์ระหว่างมาตรฐานการเรียนรู้และสาระการเรียนรู้การตรวจสอบเอกสารหลักสูตรนะครับผู้วิจัยสร้างเครื่องมือนะครับเพื่อประเมินหลักสูตรต่อไปก็คือการนำหลักสูตรไปทดลองใช้นะครับการปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรนะครับสรุปผลการวิจัยนะครับ หนึ่ง ผลการผลการศึกษานะครับข้อมูลนะครับพบว่า นักเรียนและครูนะครับ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะครับการงานพื้นฐานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับนั้นมีความต้องการหลักสูตรท้องถิ่นนะครับที่มี การนำเอาสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาจัดการเรียนการสอนนะครับ สอง ผลการจัดทำเอกสารนะครับหลักของหลักสูตรนะฮะ ได้หลักสูตรท้องถิ่นคือเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับที่สอดสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและความต้องการของท้องถิ่นและผู้เรียนนะครับ สาม ผลการตรวจสอบเอกสารของหลักสูตรนะครับใช้แนวประเมินหลักสูตรแบบปุยซองนะครับ สี่ ผลการนำหลักสูตรไปทดลองใช้นะครับนำหลักสูตรไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างซึ่งเป็นนักเรียน ชั้นป ห้า นะครับ ห้า ผลการปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรได้มีการปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้นะครับการการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ในแผนที่ หนึ่ง สี่ และ เจ็ด เพื่อให้ได้กระบวนการเรียนรู้ที่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปก็คือการอภิปรายผลนะครับ ตอนที่หนึ่งผลการพัฒนาหลักสูตร ผลการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าพบว่า ได้หลักสูตรที่มีคุณภาพสูงหรือดีมากนะครับ ขั้นตอนตอนที่สองผลการทดลองใช้หลักสูตรท้องถิ่น เรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะครับพบว่า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สูงนะครับกว่าก่อนเรียนนะครับ สำหรับข้อเสนอแนะนะครับ การสร้างหลักสูตรท้องถิ่นนะครับในสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และตรงตามความต้องการของผู้เรียนผู้สอนนะครับหรือผู้เกี่ยวข้องในการพัฒนาหลักสูตรจะต้องศึกษาข้อมูลพื้นฐานเพื่อเพื่อจะนำผลที่ได้ จากการศึกษานั้นนะครับมาพัฒนาหลักสูตรให้ตอบสนองต่อความต้องการของคนในชุมชนต่อไปนะครับ สองครับหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ เหมาะ สำหรับนะเป็นแนวทางในการศึกษาหาความรู้เพื่อนำเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพและสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สาม หลักสูตรท้องถิ่นเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรนี้นะครับเหมาะสำหรับโรงเรียนที่ต้องการจะพัฒนากระบวนการ การปฏิบัติงานและลักษณะ นิสัยการทำงานของผู้เรียนนะครับ สี่ ระยะเวลาในการใช้หลักสูตรนะครับอาจมีการปรับขยายเวลาให้มากน้อยครับได้ โดยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของ สภาพที่โรงเรียนนะครับและความพร้อมของผู้เรียนในท้องถิ่นนั้นนะครับ ครับกลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มของพวกเราก็คือนะครับหนึ่งนางสาวอัจฉริยาทองยุทธนะครับ ห้องที่สองนะครับสองนางสาวธนชกรทองใบศรีนะครับห้องสองนะฮะ สาม นางสาวพัชราพรพิมพ์ทองนะครับห้องสองสี่นางสาวภาวินีเครือวงศาครับ นักศึกษาโปรแกรมการประถมศึกษาการประถมศึกษาห้องที่สองนะครับ ห้านาย rossapon prablar นะครับ ห้องที่สองครับและสุดท้ายครับนายพงศิริพิมพ์ทองนะครับ นักศึกษาโปรแกรมการประถมศึกษาห้องที่หนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อชาติต้องการครับผม ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้สำหรับงานวิจัยที่พวกเราได้นำเสนอไปนะครับเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรนะฮะ หวังว่าวันนี้ก็คงจะทำให้ทุกท่านนะครับได้ รู้ สิ่งใหม่ๆครับ ถ้าใครอยากจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการเขียนหลักสูตรท้องถิ่นในท้องถิ่นตัวเองนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้หวงนะครับครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย